ไป
นี่อยู่หันเอาไปให้อาจารย์เหรอ
นี่แล้วเอาไปเก็บรอบสองต้นเข้ามันนี่
อืม
อันนี้อู้ใกล้ๆกันอยู่ด้วยล่ะเนาะกุยทุยใส่กันบัดนึง
คล้ายๆกัน
สีกุยทุยหูจักว่าพี่น้อง
สีคือ
สีกุยทุยนั่นคือสีอะไร
สีก็คือสีสวย
คือประมาณว่ามันก็แมทกันได้เหมือนกันนะนะเว้ยว่าภาษาท่านสมัยอีกภาษาปากีสอีก มันแมทกันอยู่นะคะเนี่ยใช่ไหม มันใกล้ๆคล้ายๆกัน แต่มันก็ไม่เหมือนกันนี่ กลมกลืนกลมกลืนไปได้ พอพอกระล่อมกระแล่มไปได้นะ นี่ อันนี้สีหนึ่งนะทุกท่าน อันนี้จะเป็นสีหนึ่งแล้วก็อีกมาฝั่งนี้เป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันค่ะ
มันต้นหมักเมาอยู่วะนี่ มันต้นหมักเมาอยู่วะนี่
ไม่ใช่ค่ะ ต้นนี้บุงาซาลีผุนเด้อค่ะเด้อเพี้ยนว่าสันชั่วสีใหญ่ใช่หอม
โอ้ยบูงาวะนี่ ว่า
เป็นหัวหัวน้ำหอมเย็นชื่นใจ
ว่า
ที่นี่มีมีมีดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเยอะได้ไหมไหม
มันเป็นดอกอยู่วะนี่
เป็น
เพิ่งมาอะไรสิเป็นนี่
ย่ามเป็นมันก็เป็นอยู่เรื่อยๆย่อยย้ำยัง
ย่ามย่ามย่ามมันเป็นเอิ่นเลยมาเบิ่งเนี่ย
จ้า อุ้ยนี่มานางส้มสวนอยู่นี่แม่ไหม
มันเป็นดอกย่ามไหนนอนี่เนาะ
นี่อยู่ล้านเพื่อนอยู่ล้านหินป้าดบรรยากาศมันดีดีเขา
หอมบ่หอมบ่นี่
หอมค่ะ
สิ
อันนั้นก็หอมได้ใหม่ๆแล้ว
ซื้อซื้อ บูงายังเกาะ
ฮะบุงาซาลีค่ะ
บูงาสาลี
แม่ไหมดู หอมหอมนั่งอยู่เก้าอี้หินนั่น
บ่
นี่นี่นี่อยู่กระถางนี่ลิ้นมังกรจ้า
นั่งอยู่หินนี่บ่โอ้เก้าอี้นั่งบ่นั่น
ใช่เก้าอี้ได้นี่หินนี่เอาไว้นั่งฝุ่นบ้านนั่งบนเวทีดนตรีฝุ่นเห็นว่านี่เวทีคอนเสิร์ตนั่น
โอ้ คืออลังการแท้วะ
ว้าติโทว่ามันธรรมดาเดี๋ยวดิ
โอ้ยเห็นแต่ในคลิป
ถ้าแม่นคนย่านเนี่ยบ่กล้านั่ง
มันนั่นมันหกสมอมันได้บ่
หมายถึงว่ามันมีกลิ่นหอมแปลกๆออกมาแต่ว่ากลิ่นบ่
โอ้
ถ้าถ้าคนไม่
คือกัน
หอมเย็นเย็น
ชอบเอ่อดอกหอมเด็กคือจังดอกราตรีอย่างสิ
นางยัง
โบเป็นแนวนั้นบ่
ใช่อันนี้ก็หอม
คนอาจสิย้าน
บางคนก็อาจจะนึกว่าสาวที่ไหนใส่น้ำหอมมานั่งแถวนี้อย่างสินะใหม่ๆ
โอ้มันปานนั้นบ่
ใช่
หอมออกมา
แต่ดิฉันนี่ไม่กลัวเพราะว่าสาวเปียกเองแหละที่เอามาปลูกไว้นะ
สีอีหยัง อันนี้เอาไปฝังไหนบ่
สีขาว อันนี้สีขาว ต้นนี้สีขาว
เอาไปฝังไหนบ่นี่
น่าจะได้นะแม่ใหม่ ลองดูเออ
เอากันเด้อได้แล้วบ่ โอเค
ลองดู
อ้าว
อู้สีมันแมทกันได้เห็นไหมเนี่ย แต่ว่ามันก็อ่อนกว่าอันนั้น มันก็โอเค
เบิ่งเอาน้องเอาไปฝังเบิ่งกันนะ
เนียนๆไปนะ
ต้องหามันสิ
เสียดายสี ถ้าจะไปซื้อใหม่ก็โอ้โห
บูงา
นั่นแหละ
บูงากาหลง
บุบุบุงาสาลี
อันนี้เอาออกมาเลยว่าบูงาสาลีจะมากาหลงอยู่
แม่เอางานนี่ออกซะ
<laughs> ฮะ
ไหน
เออ เอาออก เอาออกเลยค่ะ ทีม ทีมงานช่างเถอะคนงามนี้ทำได้ทุกอย่างนะคะ
อ่า อีกงานหนึ่ง
อันนี้เอาออกได้บ่นี่
ออกเลย ถ้ามันกรีดก็เอาออกเลย
มันกี่
เอาเลยแม่ใหม่เอาออกเลยค่ะ เอากุหลาบหินออกให้ด้วย
กันไกลกับเขาดีเขาโล
ค่ะ กรรไกรก็อุ้ยคมกริบเหมือน
อันนี้ก็ออกบ่ได้
อุ้ย
คน <laughs> ใช่ไหม
เอาออกกับเกิดมาอยู่ได้นั่น
คมเหมือนเจ้าของ
บัว
<laughs> ว่าซ่าน
คมเหมือนตัว
เอาเนี่ยเอาหลากมันออกก็
เจ้าของ
คมเหมือนเจ้าของเลยว่าซ่าน ป้าเปียกนี่ก็บ้าๆบอๆเด้อพี่น้องทุกท่าน
คมจังเลย
หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส
แมน
ร้องไห้วันละหลายๆโอ้โหอกสลายแตกพัง
<laughs> ไม่ไม่หัวเราะวันละนินิดจิตแจ่มใสร้องไห้วันละวันละครั้งทำให้ตาสวย
เนาะ
จ้ะ
แต่ต้องร้องอุ้ยถ้าเผินไม่อยากร้องล่ะมันจะร้องมันจะได้สวยไหมเนี่ยชาตินี้ คือเมื่อก่อนนี้
<laughs> น้ำตาจะมาหล่อเลี้ยงเบ้าตา
ใช่ไหมเมื่อ
อะ
เอาเลยไฟตา
ก่อนนี้ร้องไห้นี่ก็คือด้วยความโศกเศร้าในใจนะ บีบน้ำตาไม่ต้องบีบสั่งให้มันไหลซ้ายไหลขวาก็ได้ยิ่งกว่าดาราตุ๊กตาทองคุณเด
เสื้ออยู่
บาดที่นี่ทุกวันนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้แม่ใหม่นี่แหละสิ่งเหล่านี้ที่จะทำขึ้นเนี่ย
อันนี้คือดอกอะไรคะ
นะคะ
นี่
อันนี้ยีโถ
ที่โส
ยีโถด่าง
โอ้
มันบ่ด่าง
แต่มันไม่ด่างมันด่างแต่ใบ
โอ้โหจักซื้อเลย
มันออก
แต่ว่าดอกออกเป็นสีชมพู
เคยเห็นมันออก
โอ้นี่บ่
แต่บัวของดิฉันแล้งน้ำตลอดเลยท่อมันรั่ว
บัวแล้งน้ำนี่บ่
ดอกใหญ่ใหญ่ได้ย่านบ่ได้เอาบัวใส่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาปุ๋ยบัวใส่
มากินนั้นเม็ดมันไหลเลยนะ
แต่กี้มันงามใหญ่ไหมไหม
มีหน่วยมากบ่เลย
มีหน่วยนำ
บักใหญ่งาม
ฝนหัว
ดอกก็ใหญ่แต่เนี่ยดูเอา นึกดู
เออ
ขนาดบัวยังแล้งน้ำยังวะ ไม่มีเวลาขนาดไหนคิดดูพี่น้อง
<laughs>
อ้อว่าแต่ถือขั้น
แต่คนไม่แรงใจ
เออ
แสดงว่าแพ้สีเหลือง
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ว่าไม่น้ำมันตั้งแต่แถวอันอันนั้นทะเลบ่นี่
บ่บ่ค่ะแถวทะเลตัวพุ่นอ้าวโดนเจ็บอีกแล้วปล่อย แถวทะเลก็คือไอ้ตีนเป็ดน้ำพุ่นไหมไหม
แม่นบ่
เอามาจากทะเลก็คือตีนเป็ดน้ำพุ่นปลูกเต็มหัวเต็มสวนบ้านเมืองเขาเจ้าตัดทิ่มเบิด ผู้ขาก็ยังยังเอาไว้เอาไว้เพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่ให้มันสวยประดับเท่านั้นนะมันเป็นเรือนกล้วยไม้ของดิฉัน
นี่บ่
แม่ไม้สังเกตว่าต้นไม้ของดิฉันได้อยู่ดีจักต้นอยู่บ่ เนี่ยเจ้ามองไปทางนั้นที่นั่น
นี่บ่
นี่แหละเห็นว่าจังสิ
เออ
เป็นเรือนกล้วยไม้ดิฉันเบิดได้นี่
เออเออ มันได้อาศัยกิ่งใหม่เนาะ
ใช่ แล้วก็มีอยู่สุดต้นใช่ไหมเห็นสังเกต
อืม
ต้นไม้ดิฉันว่ามีต้นใดได้ว่างเด้ขนาดลีลาวดีก็บ่เว้น ขนาดต้นลีลาวดีก็ยังมีปะปลายอยู่
แต่ว่ามันงามเลยนี่ที่กินน้ำปลามันขำกันไหวเนาะ
ค่ะอันนี้อัน อภิเษกอันบ่เป็นดอกให้ก็เอารากไว้เถอะเบิ่ง <laughs> งามราก
มันสิเป็นดอกแนวอะไรนี่
ดอกงามงามแล้วก็หอมคือกันเอ๊ะหอมบ่นอแต่รู้แต่ว่าดอกสวยใช่ดอกเกดได้นี่
คือดอกเกดนี่บ่ เอาต้นดอกเกดบ่นี่
ใช่แม่ไม่เคยเห็นดอกเกดดิบ่นั่นล่ะมันสวยมากใช่ไหม
เคย หอมน้ำหอม
ดิฉันก็อยากได้ดอกเกดมาไว้บ้านเพิ่นก็มาปลูกมันก็งามตะไบที่พี่น้องมันกินน้ำบ่พร้อมพร้อนต้องริมห้วยเมื่อละแนวมื้อนี้
เฮ็ดจังไรบัดนี้
พวก พวกนี้มันอยู่ในหัว
ถ้าจังไรแต่บัดม่วนนี่
ท่าเท่าที่ท่าได้ค่ะ
อืม
อันที่มันมีรากก็ไม่มีใครจะตัดให้เราเราก็เว้นไปเลย
อ๋อนี่น้ำนะ
ค่ะ ก็ต้องอาจารย์อาจารย์คนที่มีแข็งแรงเท่านั้นที่จะมาตัดเดี๋ยวจะให้เพิ่นมาคอยตัดเก็บที่หลัง
โอ๊ย น้ำระวังเด้อ น้ำน้ำน้ำ
ให้เราเศร้าเก็บแขนก่อน สีก็เอาตุ่มกันไว้นี่แหละคันเรือ
มันฉีดวัคซีนมากเลยบ่
ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาท่าเท่าที่ท่าได้เท่านั้น
ไม่ไม่ขอบคุณพระเจ้าไม่ไม่โบเจ็บ
อาจารย์วันจันทร์มามือที่แรกก็บ่อยู่ซื่อๆไหมมานั่งแต่งเพลงดีดกีตาร์มันก็เก่งเด้เนาะ
เออแม่นอยู่
เนี่ยเวลาจับคอร์ดกีตาร์บ่แม่นว่าใส่กำลังเด้เราก็ดีดอยู่เบิดมือเบิดเว้นเก่งซาดนั่นแล้วล่ะ
แม่น
อืมมามา
เอาอะไรใส่
ฮะ
มีมีแมง
โอ้
แล้วมันหล่นจักบ่มีมัน
บ่ล่ะ
มันโลนมันมี
หล่น
อันนั้นแดงๆแจ่มแมมนี่มากินนะเ
กินบ่ทันมัน
ค่ะ
ออ
หล่นกำลังปรุงใหม่เป็นบ่ทันกัน
อืม
ต้องไปหาเบิ่งเอา
อืม
กินได้เยอะ หวานอยู่นะ
ชมพู่นะคะ อืม
อัน
อืม
ชมพู่นะคะ ทุกท่านอร่อยค่ะ ไม่แมงเนาะ
ค่ะ อืม
กินใน
ง่ายอยู่ซื้อมาถ้ากินไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนี้มันแพงไงแม่ใหม่ ของมันแพงซื้อมาแล้วทิ้งเนี่ยเสียดายมากเลยกินไม่ได้
แพง ของแพงหลาย
อืม แพงเราซื้อแพงแล้วเราก็อยากจะเลือกที่มันดีหน่อยใช่ไหม
จังไรซื้อได้พักคือซื้อร่วมเป็นเงินสองร้อยพุ่น
อันแล้ว อาหารอุ้ยจ่ายค่าอาหารมื้อละเป็นพันสิอยู่ได้บ่
แล้วเขาอยู่ภาคเหนือถือถือลูกให้เงินพันหากินได้เป็นเกือบสองอาทิตย์
ภาคเหนือวะ
ไปแล้วมันถูก
นี่ค่ะ
อยู่เชียงราย ลูกยืมเงินมาให้ ซื้อให้ลูกให้เด็กหน่อยกินนะ
แล้วตอนนี้มันแพงหรือยังอ่ะ
ฮะ
แพงหรือยังตอนนี้
โอ้มีแนวแพงพักก็ถือกำละห้าบาท
อืม
พวกเนื้อพวกปลา
เขาได้อยู่พื้นที่ที่มีชาวเขาเนาะที่เพิ่นปลูกเพิ่นเฮ็ดบ่
ค่ะเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดถุงละเศร้าบาทเศร้าบาทแต่ว่าผักนี่ห้าบาทปลูกน้ำสวนเขาเจ้าก็ออกมาขายหน้าบ้านนะ
อืม อืม ก็ดีแล้วได้อยู่พื้นที่แบบนั้นไง
แม่ หนา
ค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆป้าเปียกก็
วหนาว
แต่ซ้ำนี่ได้
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ใส่เสื้อคือ
สวัสดีค่ะ